สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุนครับมื้อนี้พ่อใหญ่มามีครับก็ได้หอยละเมียครับไปกินข้าวอยู่ไฮยานาครับตำบักหุ่ง
คือเก่าคือเดิม
ก้อยเนื้อครับก้อยเนื้อเพิ่นบ่กินเนื้อครับได้หอยครับบ่กินเนื้อครับ
อื้อหือ เจ็บแข้ว
แต่อมน้ำเหี่ยวดิ
นมเหี่ยวบ่เคยอม
ฮะ
เคยอมแต่นมกล่อง
เน่ มื้อเช้าบ่ใจกองมื้อเช้านี่
เคยอมตลอด
มื้อเช้าบ่ใจกอง
สอง
คือว่าสี่
สอง อ้าวก็อีกมื้อแลงก็สองเด้
แน่
เช้าสองแลงสองว่ะ
เจ้าสองแรงสอง อ่ะตำบักหุ่งครับก็ได้หอยละเมียครับอยู่ไฮอยู่นาคือเก่าครับบรรยากาศกินอยู่ไฮอยู่นาครับวันนี้ครับ ต้องเอาเพิ่นมานำเลยครับพี่น้องครับบ่มาบ่ได้ครับเครียดครับคันบ่ได้เข้ากล้องนำหรือมื้อใดนี่เครียดให้ย่อยๆพี่น้องเอ้ยนอนก็บ่หลับครับ เนื่องจากว่าเขาหายว่า
บ่เคยว่าจักเทื่อ บ่เคยว่าจักเทื่อเลย
<laughs> เอาแซ่บครับกันได้หอยครับตัวนี้เมนูสุกตัวนี้ล้วนสุก
ล้วนสุกล้วนดิบ
หายเพื่อเก่า บ่ได้ปรุงอีกหน่อยเนาะ ก้อยครับมันครับ
แคบหมูแซ่บๆพี่น้อง
ก้อยครับแซ่บเพื่อเก่า
หนังกรอบๆ ตำบักหุ่งสูตรอีสานมัน ตำบักหุ่งสูตรอีสานบ้านนา
เป็นไง
พายุเข้าเด้มื้อนี้
ฮะ
พายุเข้าแต่ว่าแดดออก
ฝนตกต้มสม
แม่น ไปถึงพี่น้อง <coughs> ไปไสก็ยากครับคุมื้อนี้ แต่วันที่ 1นี่สิเปิดประเทศแล้วล่ะ
อย่างนี้
เป็นกำลังใจให้
หนึ่งใส่หนึ่งธันวา
1 พฤศจิกา
บ่ ร้าน1 ธันวา
1 พย.
ไม่เกี่ยวของ
เดือนหน้า เขายังเขียวอยู่ฟ้าวเกี่ยวไปหยัง ใส่แต่ข้าวใหญ่ครับพี่น้องปีนี้
ฝากเก็บไปขายเนาะใครว่าเฟื่องเบิดล่ะ
จักผู้ใดเด้ไปขอเอานำ จักผู้ใดเด้ไปขอเอานำ บ่ให้ก็บ่ได้แหล้วซักแม่น้ำมันทั้งแปดพู้น สิได้อาศัยไผพึ่งกันพู้นตั่วเพิ่นว่า สิแก่มาคืนดอกเพิ่นว่า เวลาซื้อของเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่บ่กับบ่ บ่ใดบ่ใด ฝนตกห่ำติบาด
เป็นไง
หาส่วนให้งัวกินก็บ่มี ต้องมายากของน้องแหล้วบัดนี้
ธรรมดาแล้ว
คือจั่งมักตำบักสังเมื่อวานนี้
ว่าทำครั้งแสบเลย
แจ่วบักสัง บ่มักนำส้มครับ
น่าเป็นสการมันพี่น้องครับ ตำหุ้งใส่บักสังแซ่บเลยพี่น้องครับ สูตรแจ่วสูตรบักสังนี่สูตรตลาดโลดนามันกระเดียน
คือจั่งขอให้เขาห่อมาให้อยู่
วายแซ่บเนาะนั่งกินทั้งหอยพี่น้องเอ้ยในหอย
ข้อยบ่กินจักเทื่อ
<laughs> คือหอยจัน
บ่เคย มันออกไปแล้ว
ก็เฟียกันอยู่
อืม
คือจังอันคือจังว่า เพื่อนเพื่อนเซียวฮักเหลี่ยมโหดว่าหยังก่อน
บ่มีดอก
เซียวฮักเหลี่ยมโหดสิมาคือว่าซั่น
อยู่ไส
ฮะ
อยู่ไส
อีหมอคืออีหมอซั่น
อยู่ไส
ฮะคืออีหมอซั่นเอาถามแหน่เอา
อยู่ไส
ฮะ
เขาเป็นหมอดูบ่ฮึ
เออมาอยู่นำเด้อคือว่าซั่น
แซ่บพี่น้อง
ฮะ
แซ่บครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณ FC อีสานบ้านบัว ที่ดูแลทุกการติดตาม
อืม
ที่เพิ่นคอมเมนต์ทุกการติดตามคอมเมนต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe
อ้าว
อยู่ได้มือที่มีน้องนางหางเครื่องมาลงครับพ่อใหญ่อูมามิอยู่หน้าเพิ่นครับ
อืม
ว่าสิหา เพิ่นได้50,000ซับแล้วสิเอาน้องนางหางเครื่องมาลงหมูหันมื้อใดล่ะ
เออ มื้อใดก็ได้นะ
เดี๋ยวจะมีการย่านหน้ากากหมู
เออ
น้องนางหางเครื่องชุดใหม่ๆเด้บัดบ่แม่นชุดเก่าเด้
เปลี่ยนไปเลยเนาะ
มื้อนั้นแค่น้ำจิ้มเพิ่นว่า
อืมเอาเด้อบ่เด้อ
เอามันย่างเล่นให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆตัวนั้น
อืม
มีคักกว่าหั้นอีกบ่
มีก็ทำ
เดี๋ยวจะรุ่นใหญ่นะบัดนี้เนาะ
เอ้ย
หลังจากนั้นก็สิเป็นการเข้าสู่เปิดลีกได้บัดนี้ เปิดลีกเกี่ยวข้าวได้บัดนี้ DC 70สิมาลงหรือว่า DC 60แหละ ปีนี้
ข่าวข้าวส้ม ไลฟ์สดเลย
ปีกายนี่70มาลงหน้าข้อยได้ปีกาย
ไลฟ์สดเลยปีนี้ เขาก็ถือแท้พี่น้องครับ คือเดือดเขา
ฮะ ชั้นละ1,300ไปเด้
ป๋า เขาเปลือกไม่ถึงไปได้50
หมา
หึ
ข้าวเจ้า1,350
เขาใหญ่เนี่ยบ่เขาไม่นี่นะ
แม่น
แม่นบ่
ไปเบิ่งป้ายเว้ย 850ข้าวเหนียวดอกห่า
อ่านบ่
แต่เจ้าไปขายยัง1,250อยู่เนาะ
เขาไม่1,300นี่ แม่นเด้อ
ไปเบิ่งป้ายของสีเว้ย
จังหวัดเตีย
รับรองว่าลงสีเขาบ่ซื้อข้าวเก่าดอกก็แล้วกันนะ
ซื้อ
บ่ซื้อ
เก่าก็ซื้อใหม่ก็ซื้อ
เฮ้ยเผ็ดแฮงรอบนี้ บ่ได้สั่งเขานั่นบ่
อิหยัง
บ่ได้สั่งว่าเผ็ดน้อยบ่ บ่สั่งแต่เผ็ดหลาย
เผ็ดน้อยบ่มีแต่เผ็ดบักพริก
อืม
<laughs>
เนี่ยบ่เคยเห็นปลาบ่อนบ่
บ่อนแขบ่ลอยน้ำอยู่
แขเทิงบกเด้อแข แขเทิงบก
บ่ คันว่ามันยักษ์ติมันเห็นยักษ์ หรือว่าไปเห็นยักษ์อยู่มื้อนั้นเบิดขึ้นตะเจียงพ้อแต่ยักษ์คือว่าซั่น
บ่มี
นะเบิดขึ้นตะเจียงอ้ายเอ้ยผมบอกเลย ว่ามันคนบ่แม่นมีแต่ยักษ์
พี่เจ้านั่นตั่ว ลูกพี่เจ้าตั่ว ทีมงานเพิ่น อ้าวบอก FC ให้ติหมาออกลูกน่ะแจก FC อยู่บ่
เรียกครับมาหน่อยครับ 5 ตัว ลูกบักโด
ไผสนจิตสนใจ
ลูกบักโดครับ5 ตัวครับ
ออกทางแม่เบิดบ่
ถ้าว่าสีดำคือได้หอยเบิดทุกตัวพี่น้องครับบ่ลอยเสื่องยามใดผู้นี้
เอาด้วยเอาเรียอีกแล้ว มีสายเข้าอีกแล้ว
เอาเก่ากัน
เมียโทรนำบ่ฮึใด บอกแล้วว่าอย่าไปลักเงินเมีย
เอา มือละ แค่หยิบเอาซื่อ
รับเขาเนี่ยเขามีเรื่องจะคุยนำด่วนบ่จัก
เอาจั่งใดก็ได้
คือบ่รับน้อเขาสิว่า
ไผโทรมาน้อ แซ่บครับ
จักมื้อยำข้าวปุ้นใส่เนื้อปลาหมึกพี่น้องเบิ่งดีกว่าเว้ย
เอาที่ลำอื่น จะเศร้าเลย
ยำข้าวปุ้นใส่หนวดปลาหมึก
เศร้าที่ใด
อยากซดคำใหญ่ๆอยู่พี่น้องเผ็ด ตำบักหุ่งเหรอวะ
คือว่าแซ่บ
เผ็ด
มีเอฟเฟกต์พร้อมเนี่ย
หือ
เอฟเฟกต์พร้อมเนี่ย
เออ กูเรื่องเนาะคำว่าหน้าเจ้านะ กูคลิปเนาะคำว่าหน้าเจ้านะต้องมีแล้วแหละ เพราะมันหนังฮอลลีวูด มามิวสิกเพลงโลด
ไปไหนเจ้าอยู่บ่เยี่ยม
แซ่บ
สดน้ำมันเนี่ย ทำยังดู กีฬาสีได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวท่านว่า กีฬาสีกีฬาสดให้เบิ่งเลยกีฬาสีปีนี้ กีฬาสีเนี่ย
จักมีบ่มี
มีค่ายลูกเสือแน่แหละ
โควิดแตกต่ำๆอยู่บัดนี้
เส้นทางไกลเฮาไปไสเนาะเอาเส้นใหม่บ่ปีนี้ เอาละดงบ่ปีนี้บ่ ทางลัด
ถามหัวหน้าเพิ่นพู้นแหล้ว
เอาทางลัดปีนี้
ถามหัวหน้าใหญ่เพิ่นพู้นแหล้ว
เสียวทางลัดปีนี้
ผู้สำรวจเส้นทางนำกัน ลูกเสือ แล้วก็กีฬาแหละพี่น้อง ปิดจ็อบบัดนี้ บุญบ้านเรามันต้องยิ่งใหญ่เพิ่นว่า
<laughs> จะบ่ให้เขาในบ้านเลยนะตัดในบ้านเลยล็อตคงอย่างเดียว ตัดในบ้านเลย
ห้ามซื้อน้ำซื้อขนมเลยบ่
ห้ามซื้อน้ำซื้อขนมเลย ลัดธงอย่างเดียว
โอ้คืออยากลูกเขาคักแท้เนาะ เคยเห็นลูกเขาเป็นลมไหมเด้อรถเขาบ่ฮอดเด้อ
รับปากทางเขาเลย
ก็เห็นคนเขาแบกโจมออกมาเด้อ มันสิว่ามันอันสงครามโลกผมมาแบกกันออกมาหั่น ปีกายนี่เห็นอยู่ตัวรถเข้าไปนะ แกมันบุญบั้งไฟบ่ล่ะเว้ย สิว่าเขาก็บ่ได้ อากาศมันร้อน เด็กน้อยมันบ่เคย
บ่เคยย่าง
นี่คือโควิดคุมื้อนี้แฮ่งคักแหล้วเด็กน้อยบ่ได้ออกไปไสนี่อยู่แต่เรือนเล่นแต่โทรศัพท์
บ่ได้ออกกำลังกาย หาครับพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับก็ได้ห้อยร้อยเมียครับ พี่น้องอยากรู้ว่าเพิ่นมีจักคนนี่
บ่มี
<laughs> ไม่มีหยัง
บ่มีเมีย
คือจินคือจังว่าไปแม่ไปแม่อยู่มื้อเช้านี่
โอ้ย คนบาปเนาะอันนี้บ่เว้า เอาคนบาปเลย
ฮะ
คนบาปอะไรมันบ่เว้า
ไปแม่ไปแม่อยู่ <laughs> ซุกหลังกันอยู่มื้อเช้านี่ ฮะ
หายใจกันออกเลย หายใจกันออกไปเฮ็ดหยังเลย อันหายากได้อายปะ
ว่าอ้ายเห็นนี่ยังสุกหลังสุกหลังกันเกือบจนน้องขาดอยู่มื้อเช้านี่
มามี
ยังสุกใส่กับหลังกันอยู่มื้อเช้านี่
บ่าวอร่อยอเรียไปแล้ว
เพิ่งไปแม่ไปแม่อยู่
<laughs> เอาคำยังไงพี่น้องมื้อนะต้องขาดกระเทียมเนาะ ขากระเทียมอีโป้วะ แต่ก็เพิ่น
ครับพี่ก็
แต่ก็มันกระเทียมอีโป้แล้วผักหอมแหละ ซอยกล้วยทอดแล้ว ให้ตำมะฮุ่งแล้ว
มากครับตำหุง
แม่น
เกิดมาแม่ตำหุงก่อนเลยบ่นี่
แม่น แม่น กินอยู่ในท้องตำมะฮุ่ง
ก็ยังว่ากันมันตายสายอูขาด
โอ้ยบะมี่ บะมี่
ผูกแขนอูไปข้างพ้นนี่สายอูขาดอยู่
น้ำมันเจ้า
นี่ครับสายญาติสายอูครับพี่น้องครับ
น้ำมันเจ้า
ทีดื้ออะไร ไม่ให้ผมไปข้างพ้นพี่น้องเอ้ยสายอูขาดแกมันตายจะหน่อย
บะมี่ เขามาสีเดียงใส่พ่นแล้วเสือ
แต่มันตายสายอูขาดพี่น้องเอ้ย
มันเลี้ยงมดแดงสีเดียงใส่พ่น เลี้ยงมดแดงเอาไข่หันเลี้ยงใส่พ่น
คือว่ามีอ้ายเป็นไอดอลอยู่อ้ายสายเป๋น้องสายอูคือว่าซาน ฮะ
อ๋อด้วยเรียบไปแล้ว
คือว่าอ้ายสายเป๋ซั่น
เอาละ ถ้าเราคลิปนี้ได้ล่ะ
คือว่าอ้ายสายเป๋
เสียดุ เฮาคู่เป็นคู่
ไว้ความใหญ่น้ำเพิ่นเนาะ
เอาถ้าเราคลิปนี้ เจ้าของส่องเพิ่น
เอา
เปิดปีก็เยอะเพิ่นเบิดแล้วนี่
เบิดไปก่อนที่ละนี่เอาเนี่ย
เบิดแล้วดิ
พอแล้วบ่
พอแล้ว
มื้อนี้บ่มีนิทานเว้าสู่พี่น้องฟังบ่นิทานมื้อนี้
บ่
ฮะ
บ่
นิทานบ่มี
ลืม
ฮะ
ลืม
มานำรถคือเว้านิทานหลายมานำรถนั่น
ตื่นแต่เช้าหลาย
มานำรถคือเว้านิทานหลายมานำรถนั่น
บ่ บ่มี
ฮะ
บ่มีบ่มี เช้าเว้าแล้ว
นิทานบ่คือจังสนั่นสะเนืองอยู่นิทานนั่น
<laughs>
ฮะ
บ่มี
คือยังนิทานบักหลายนึงอ้ายคือว่าซั่นคือนิทานเพิ่นเบ้ย เว้าสุดทาง
ก็ย้อนเว้าหลายย้อนเว้าหลายเรื่องจะมันลืม
เว้าสุดทางครับพี่น้องครับตั้งแต่เขมราฐฮอดตะการบ้านนี่ครับ นิทานนี่เอ
หิว้ข้าวเนาะหิวข้าวเว้ย
ย นะ เว้านิทาน
หิวข้าวเลยต้องเว้า
ต้นตำรับนิทานนี่ครับพี่น้องนี่ครับนิทานเรื่องเก่าๆอยู่นำเพิ่นโลดครับพี่น้องครับ
เฒ่าสีโคตรบ่
นี่คือเพิ่นเบิดนะครับพี่น้อง
สีโคตรพ่อเฒ่ารอบขาดบ่มันจั่งใด
เมีย
พ่อเฒ่าใส่เมียไปฆ่า
เมียตัว
อ้อ
ทำเมียตัว
พ่อเฒ่ารอบขาจังวะ คือนั้นก็บ่ตายว่าซั่น ช่วงไปปราบช้างก็ปราบช้างก็ว่ามันสิตายก็บ่ตายว่าซั่นฮ้วย เฒ่าบัดสิตายเฒ่าก็เลยสาปไว้ซะ
อ๋อ
ให้เจริญทั้งหมู่แลบลิ้นเด้อว่าซั่นบ้านเมืองเจ้า
<laughs> ใครตัวบ่ซ้ำกระต่ายดิ้นตาย
<laughs> โอ้ ซ้ำกระต่ายดิ้นตายบ่ปานใดเด้ คันว่าได้ดินซ้ำหมาดิ้นตายนี่ห้วย ซ้ำ200ไร่บ่ตายง่ายเด้อหมาเห็นบ่ ศรีธนญชัยกับเจ้าเมือง ตัวเลือกเอาโลดเพิ่นว่า ผมขอซ้ำหมาดิ้นตายแล้วล่ะวะ ตีไปเรื่อยหมาดิ้นไปเรื่อยเพื่อหมาสิตายห้วย เป็นพันๆไร่พู้นแหล้ว
มันนี่คือของภาพพี่หน่อยเด้
<laughs>
เอากำพร้าผีน้อย กำพร้าผีน้อยเจ้าเมืองก็อยากได้อัน เจ้าเมืองอยากได้เมียท้าวกำพร้าเด้เนี่ย เอาไก่มาตีกันเด้ ไก่มาตีกันกับ ท้าวกำพร้าก็ได้พังพรเด้แปลงเป็นไก่ให้
<laughs>
<laughs> เนี่ยจัน ว่า
บ่
ไปตายตายย้อนเรือล่มตัวเขาจะว่า
ห่วย พังพรนี่ว่ามันอยู่แต่กับผีผาแดง
ว้ายพญาพังพร
มันอยู่กับผาแดงนางไอบ่แม่นติซั่นนี่อยู่เบิดคนเดียวโอ้โอ้คนละอย่าง
อันนั้นก็ฮอกอันนั้นก็ฮอก อันนั้นก็ฮอกดอนตัวนั้น
โอ้คนละอย่างเนาะโอ้
นิทานท้าวกำพร้าผีน้อยนี่ห้วย ของดีคืออยู่นำแม่ย่านะครับพี่น้องครับเส้นมอยแล้วครับไปหางบ่วง <laughs> แม่ย่าลกหมอยให้ไปหางบ่วงเอ้ยเส้นหมอยดีดีคือเขาว่าแต่มันอยากเลยครับบ่
ขวงเลย ขวงเลย <laughs> บ่เว้าต่อแล้ว
เอากระนิทานเนี่ย
ข้อยบ่เว้าต่อ
ต้นเรื่องมาเป็นแนวนั้นเองเนี่ย
ข้อยบ่เว้าต่อ เอาอย่าเว้าต่อข้อยบ่เว้าดีกว่า เอาละ
อ้าว
สำหรับคลิปนี้
นิทานเนาะพี่น้องครับบ่สู่กันฟังครับอ่ะ
เวลามาฮอดแล้ว
ถึงส่ำนี้นะครับพี่น้องครับเวลาก็สิส่ำนี้นะครับพี่น้องครับตอนเที่ยงครับ
เมื่อนี้จากเจ้าเวลานั้นมอมา
เอ้าสำหรับคลิปนี้ครับพอนี้ก็ไม่หอยละเมียครับกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนครับ